ได้ขึ้นเป็นแบบเออ เอ็น บี ที่จดถูกต้องอะไรอย่างเงี้ย อืม ก็แค่นั้นก็พอแล้วเขาจะขอโทษไม่ขอโทษมันก็เป็นที่จิตสำนึกของเขาแล้ว เราไม่ได้จำเป็นต้องไปแบบ มาขอโทษฉันเลยนะ ไม่ต้อง ขอโทษไปกูก็ไม่รู้ได้รู้สึกดีด้วยหรอก ต่อให้ปากจะพูดว่า เออ ถ้าสมมุติว่ามีการขอโทษกันจริงจะให้กูพูดไง โอเค จบเรื่องแล้วค่ะ แล้วยังไง ฉันให้อภัยไปแล้วคิดว่ากูจะดีด้วยเหรอ มันก็เป็นความรู้สึกในใจอยู่ดี แต่คนที่จะดูดีอ่ะไม่ใช่ฉัน แต่เป็นจะเป็นตัวเขาเอง ถ้าเขารู้จักพูดอ่ะ ตัวเขาเองที่จะดูน่ารัก
ครูเบียร์โดนชาวเน็ตอัดยับเลยค่ะ โร่ขอโทษฟ้าปลากระป๋องเพราะว่าอยากขายของต่อให้หมด หากใครยังจำได้นะคะ กรณีของฟ้าธวัลรัตน์หรือที่รู้จักกันในนามฟ้าปลากระป๋องค่ะ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดัง เจ้าของแบรนด์สินค้าดัง ที่เคยมีเรื่องราวฟ้องร้องกับครูเบียร์นุติยาและเนเงินเจตริน โดยทางคุณฟ้าค่ะทักท้วงว่าเครื่องหมายโลโก้แบรนด์สบู่ nb ของครูเบียร์เนี่ยไปซ้ำกับผลิตภัณฑ์ nb ของคุณฟ้า ซึ่งเรื่องราวก็เป็นคดีฟ้องร้องกันด้วยค่ะ จากนั้นคุณฟ้าปลากระป๋องนะคะ ก็ได้มีการไลฟ์ค่ะ พร้อมกับนัดเมียโชครถแห่ โดยทางคุณนัทก็เผยว่าคู่กรณีโทรมาร้องไห้ ก่อนจะบอกไปตรงๆว่าสิ่งที่ทำมันไม่ถูก เพราะมันเป็นการสร้างดราม่าให้คนมาลงที่พี่ฟ้า ฝั่งนั้นก็ตอบกลับสั้นๆว่าไม่เป็นไรหนูเจอดราม่ามาทั้งชีวิตแล้ว มีชาวเน็ตถามด้วยค่ะว่าเรื่องนี้จบที่ศาลแล้วใช่ไหม และที่ว่าขายได้เนี่ยคือยังไง คุณฟ้าก็สวนคอมเมนต์นั้นทันทีค่ะบอกว่าจบที่ศาลไหนศาลห้วยขวางหรอ เรื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้ไปศาลไหนเลย และมันต้องถอนออกให้หมด เรื่องมันยังไม่จบ มันไม่ต้องแต่งเรื่องอะไรแล้วที่มาใช้คำพูดว่าเรื่องมันจบแล้วถึงทางกฎหมายชนะก็จริงแต่ยังคงขายได้ อันนั้นเนี่ยก็คือความหน้าด้าน โดยคุณฟ้าค่ะทิ้งท้ายด้วยข้อเสนอ ห้า ล้านบอกว่าอยากได้ชื่อ nb จริงๆก็จ่ายมา ห้า ล้าน เดี๋ยวกูไปทำแบรนด์ใหม่ให้
ตอนที่อีฟ้าจัดการเรื่องนี้ อีฟ้าจัดการแบบเงียบ แล้วอีฟ้าก็มีระยะเวลาด้วย เรื่องนี้กูรู้หมดค่ะ กูพูดได้กูรู้หมด มันมีระยะเวลาด้วย
ทำไมมึงรู้หมดเลยอ่ะกูไม่ได้เล่าเลยนะ
อ่ะกูสารแหน่เออ กูรู้เอง กูศึกษามาจากโซเชียลนี่แหละ กูจะบอกว่า จริงๆ มันมีระยะเวลาให้เข้ามาต่อรองคุยกัน หรือว่าจะเป็นการยื่นโนติสที่ไม่ได้ฟ้องถึงชั้นศาลด้วย มันมีระยะเวลาเยอะมาก แต่เขาเลือกที่จะไม่ทำ และทีนี้พอวันหนึ่งอีฟ้าสู่ขั้นเด็ดขาดเอาดิ้นพ่าน ให้คนนั้นคนนี้มาคุยถามหน่อยคุยกับกูก็ไม่ช่วยเพราะกูไม่ช่วยเรื่องธุรกิจไม่เอื้อเรื่องธุรกิจกันค่ะ เราซับกันแค่หลังบ้านแต่เราไม่ยุ่ง
แถมตอนนั้นมีอะไรนะเพราะว่าเขารู้ว่าเพื่อนกูเป็นนักประชาสัมพันธ์
ตรงนั้นอะไม่ยุ่งเลย
แถมกรอกหูก็ด้วยนะ เพราะรู้ว่าเพื่อนกูจะต้องเอามาส่งต่อ ใช้คำว่าแบบมีทุกอย่างครบแล้วแบบอย่าอย่าสู้ไปเลยมึงอะไรก็อะไรก็ไม่ได้อยู่แล้ว
ใช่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  feel นั้น
กล่อมกล่อมมาเลยค่ะ กล่อมประสาทอีนี่มา อีนี่ก็เป็นห่วงแบบ ฟ้ามึงเขาแบบ
อ่ะกูก็ห่วงกูต้องก็ห่วงเพื่อนกูป้าไอ้เหี้ยเขาพูดมาขนาดเนี้ย
เพราะมึงเป็นนักเพราะมึงเป็นนักประชาสัมพันธ์เขาก็ใส่มึงมาเต็มเลยอีดอก
ไม่แต่ว่ากูก็กรองมาแล้วกูก็กรองมาแล้วแหละว่ามันไม่ใช่จริงทั้งหมดหรอกเพราะว่าอันอื่นกูก็ไม่ได้เห็นเอกสารไงถ้าบอกว่าถือมึงต้องโชว์เอกสารกูมาเลยกูได้มาให้เพื่อนกูดูว่าเออมันมีอย่างนี้จริงๆไม่ใช่พูดแค่อ้างมาว่าเออจดสำเร็จแล้วนะนู่นแน่นั่นนะแต่แค่แบบไม่ได้เอาเอกสารออกมาโชว์อะไรอย่างเงี้ยกูก็มองว่ามันก็ไม่ได้ make sense
กูว่าพรุ่งนี้จมูกอักเสบ
ทำไมอ่ะกูก็ไล่กับกูทุกวันกูพูดกูแบบเนี้ยไม่เห็นเป็นไรเลย
ดูสนุกนะคะ ดูผ่อนคลายแปลกๆอ่ะ
เออ สรุปฝั่งนั้นชนะคดีได้ใช้โลโก้เหรอคะ เอ้าก็พูดไปแล้วไง
กู กู กูชนะ
เขาใช้คำว่าฝั่งนั้น ฝั่งนี้ค่ะ แต่ว่าการที่จะขายของต่อไหมมันอยู่ที่จิตสำนึกแล้วอ่ะถ้าพูดให้ดูดีก็คืออยู่ที่จิตสำนึกแล้ว แต่จริงๆแล้วอ่ะเครื่องหมายการค้าถูกเพิกถอนแล้วค่ะเรียบร้อย
อืมแต่ถ้าเกิดว่าจะขายอ่ะ
In the table.
อันเนี้ยเราก็ไม่แน่ใจ อันนี้ขอแบบ
Because today I think you want rest first.
ลงไว้ก่อน เพราะว่ามันยังไม่ได้ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าฟ้าจะถอนออกให้ทั้งหมด คนที่อะไร
Tomorrow we do.
มึง แบบ
Today I have sleep for school tomorrow.
ขายสบู่จด จดยันแบบสร้างเสื้อในอ่ะอีดอก กูงง จดกันไว้หมดเลยกะอนาคตแบบ ยิ่งใหญ่มาก อีห่า
ต่อมาทางด้านเนเงินค่ะก็ออกมาทำการไลฟ์นะคะพูดถึงปัญหานี้ไว้ว่ายืนยันว่ากำลังเปลี่ยนแบรนด์แต่ขอขายของที่เหลือก่อนไม่ใช่ว่าผมไม่เปลี่ยนผมกำลังเปลี่ยนอยู่แต่ขอให้ของที่อยู่หน้าบ้านเหลือน้อยที่สุดก่อนโดยเนเงินให้เหตุผลว่าทุกอย่างมีต้นทุนผมผลิตมาแล้วถ้าผมไม่ขายผมจะเอาไปขายที่ไหนของกองอยู่หน้าบ้านจะให้ผมใช้คนเดียวก็ใช้ไม่หมด
ผลิตของแล้วก็ rebrand ใหม่นะครับผมถ้าทุกคนเข้าใจผมจะขอบคุณมากนะครับผมที่ผมเอามาปล่อยที่ผมเอามาขายให้ทุกคนที่ผมเอามาจัดโปรโน่นนี่นั่นนะครับผมผมอยากให้ทุกคนได้ลองใช้เพราะทุกตัวที่ วางอยู่ตรงหน้านะครับผ่านการใช้ของผมจากผมมาทั้งหมดนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้าใจด้วยครับผม นะครับผม ขอบคุณครับผมขอบคุณสำหรับคนที่เข้าใจผมด้วยนะ แล้วก็ ผม เปลี่ยนชื่อแบรนด์ครับผมเปลี่ยนชื่อแบรนด์ครับผมเปลี่ยนชื่อแบรนด์ เปลี่ยนชื่อแบรนด์เดี๋ยวเปลี่ยนครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับผม แล้วแล้วก็อยากจะบอก อยากจะบอกอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมอยากจะบอกอีกหนึ่งเรื่องนะ ทัวร์ผมเอง ทัวร์ผมเองขอบคุณทุกคนมากนะครับผมขอบคุณทุกคนมากเลย แล้วก็ ผมไม่มีนิทานอะไรที่จะเล่านะครับผมผมไม่มีนิทานที่จะเล่า อะไรที่ผมไม่ดี ผมจะมาปรับปรุงแก้ไขเพื่อใช้ชีวิตในวันข้างหน้านะครับส่วนอะไรที่ดี ผมจะเก็บไว้เป็นความทรงจำดีๆ ขอบคุณครับแค่นั้นพอ ไปกันต่อครับผม เดี๋ยวเปลี่ยน ทุกคน ผมที่ผมว่างๆที่ผมอะไรอยู่นะครับผม ผม นี่ครับผม ของผมนะ อันนี้ของผม เฮ้ยเฮ้ยทุกคนเห็น <laughs> นี่ครับผมไม่ใช่ว่าผมไม่เปลี่ยนไม่ใช่ว่าผมไม่อยากเปลี่ยนนะครับผม แต่ขอนิดนึงไหมทุกคนแบบ ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีต้นทุน ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีต้นทุนนะครับผม ขอโทษนะครับพอดีตอนกาแฟกาแฟแบบ <laughs> เห็นแล้ว สูตรเดิมสูตรเดิมใช่ไหมครับใช่ครับผมสูตรเดิมครับผมนี่เลยครับผมแต่ใครอยากตุนตุนไปก่อนตอนนี้นะ ใครอยากตุนตุนไปก่อนตอนนี้นะครับผม อย่าเพิ่งเปิด <laughs> ไม่อันนี้มันไม่เห็นไงถ้าแบบวางแบบนี้มันไม่เห็นนะครับผม นะครับผมไม่ใช่ว่าผมไม่เปลี่ยนนะครับผมผมเปลี่ยนแล้ว ผมกำลังจะเปลี่ยนอยู่แต่ ขอแบบ แอปเปิล ขอแบบของหน้าบ้านแบบให้มันเหลือน้อยที่สุดก่อนเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันมีต้นทุนพี่ผมผลิตมาแล้วถ้าผมไม่ขายถ้าผมไม่ปล่อยออกถ้าผมไม่เอามา ให้กับทุกคนได้ใช้ นะครับผม ของผมกองอยู่หน้าบ้านแล้วผมจะเอาไปขายไหน แล้วผมจะเอาไปทำอะไรผมใช้คนเดียวผมใช้ไม่หมดแน่นอนนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้าใจผมนะครับผม
ต่อมาค่ะทางครูเบียร์เนี่ยก็ออกมาทำการไลฟ์เหมือนกันนะคะพร้อมยกมือขอโทษคุณฟ้าและเทของขายครูเบียร์เนี่ยบอกว่าไม่ว่าจะเรื่องอะไรที่ทำหรือพูดหนูขอโทษจากใจจริงหนูไม่อยากมีปัญหาตั้งแต่แรกเลยครูเบียร์บอกว่าที่ออกมาไลฟ์วันนี้เพราะอยากให้ของหมดจะได้จบและจะได้ move on ไปใช้แบรนด์ใหม่ที่เตรียมเอาไว้แล้วคุณเฟิร์นบอกว่าเดี๋ยวให้ครูเบียร์โทรไปขอโทษฟ้างานนี้นะคะชาวเน็ตเนี่ยก็ออกมาตั้งคำถามว่าก่อนจะขอโทษปลดบล็อกพี่ฟ้าก่อนทำไมไม่ตั้งโต๊ะแถลงจริงจังเหมือนกับตอนแรก
หลังจากนี้เดี๋ยวหนูอาจจะต้องลงไลฟ์แล้วก็ไปไปขอโทษเป็นการส่วนตัวนะคะเป็นการส่วนตัวหรือถ้าดูไลฟ์สดหนูอยู่นะคะหนูขอความกรุณานิดนึงแบบหนูแบบอยากจะแบบขอโทษจากใจจริงๆเป็นการส่วนตัวหรือว่าอยากจะเจอหน้าหรือถ้ามีโอกาสถ้าเจอหน้ากันหนูอยากจะขอโทษต่อหน้าด้วย หรือสิ่งไหนอะไรก็แล้วแต่ที่หนูทำผิดพลาดกับใครกับคนในไลฟ์สดกับคนในไลฟ์สดที่วันนี้ที่ ที่อ่าที่คอมเมนต์หรือว่าว่าต่างๆนานาถ้าหนูทำผิดพลาดกับคนในไลฟ์สดด้วยหนูก็ขอกราบขออภัยจริงๆ ไม่ว่าด้วยกายด้วยใจด้วยวาจานะคะขอโทษและขออภัยจริงๆแล้วก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกคนที่รักแล้วก็ support แล้วก็สั่งซื้อแล้วก็อุดหนุนสินค้านะคะขอบคุณขอบคุณที่เอ็นดูหนู อ่าแล้วก็ อ่าในไลฟ์สดนี้ถ้าถ้าอย่างถ้าอย่างพี่ฟ้าดูอยู่หนูก็อยากจะขอโทษพี่ฟ้าจากใจนะคะขอโทษจากใจจริงๆหรือถ้าถ้ามีโอกาสได้เจอหน้าก็อยากจะขอโทษอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ขอบคุณมากๆขอบคุณทุกคนมากๆยังยืนยันคำเดิมว่าขอบคุณแบบจากใจจริงๆนะคะขอบคุณขอบคุณมากๆวันนี้ถ้าหมด คืออย่างอย่างทุกคนสั่งไปทางวันนี้ถ้าถ้าทุกคนไม่มีการตีของกลับหรือว่าไม่กดเล่นหรือไม่กดยกเลิกหนูจะพรุ่งนี้หนูก็จะไม่มาไลฟ์อีกหนูขออย่างเดียวคือถ้าพรุ่งนี้ไม่มีการยกเลิกออเดอร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะพรุ่งนี้หนูจะไม่ไลฟ์อีกแต่ยังไงอ่ะเดี๋ยวหนูอัปเดตทุกคนดูอีกทีนึงเพราะวันนี้มันหมดแล้วมันหมดโกดังมันหมดทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว
ภายหลังจากที่ครูเบียร์นะคะทำการไลฟ์ขอโทษและขอเทของขายให้หมดก่อนทางด้านคุณฟ้าค่ะก็ได้มีการโพสต์ว่า ฟ้ายังไม่ได้รับสายของครูเบียร์พร้อมย้ำว่านี่เวลา ยี่สิบนาฬิกาห้าสิบ ฟ้าไม่ได้ทำงานรอบดึกค่ะฟ้าตั้งคำถามว่าจะขอโทษเพื่ออะไรความจริงใจเท่ากับศูนย์บล็อกกูไลฟ์พูดถึงกูและทิ้งท้ายว่าผัวฝากบอกว่าครอบครัวของฉันไม่ได้มีแค่งานออนไลน์จะได้มีเวลาให้พวกคุณตลอดต่อมาครูเบียร์ได้มีการส่งแชทมาหาคุณฟ้าพร้อมบอกว่าหนูไม่ได้อยากมีปัญหากับพี่ฟ้าหรือว่าแบรนด์ nb อะไรเลยหนูไม่ได้ทำแบรนด์ต่ออยู่แล้วตอนนี้ของหนูมันค้างสต็อกหนูจะขอขายของให้หมดหนูไม่อยากยุ่งตั้งแต่แรกเบียร์ก็ไม่อยากเอาตรงนี้ที่สร้างกับเนมาสานต่อมาหากินกับตรงนี้เพราะมันก็ไม่ได้แฟร์กับพี่เนและกับพี่ฟ้าหนูก็ไม่อยากมีปัญหาด้วยก็ทำให้งานนี้ค่ะชาวเน็ตก็ถล่มยับเลยต่างตั้งคำถามว่าทักไปขอโทษหรือขอขายของต่อเพื่อทำให้มันจบๆบางคนเนี่ยนะคะก็แสดงความเห็นว่าตอนมีปัญหาบล็อกเขาตอนนี้อยากขายของก็เลยทักมาขอโทษหรือว่าแค่ขอเคลียร์สต็อกถ้าจริงใจทำไมไม่ปลดบล็อกและออกมาพูดต่อหน้าสื่อ ซึ่งล่าสุดนะคะทางด้านคุณฟ้าปลากระป๋องค่ะก็ยังโพสต์อีกด้วยว่านี่ไม่เคยขอให้ เอฟ ซี เข้าข้างนะคะเขาทำของเขาเองกูแค่ใช้ชีวิตของกูเข้าใจกูก็ขอบใจไม่เข้าใจกูก็ไม่ได้อธิบายถ้าทำถูกใจมึงแล้วกูจะได้อะไรใครจะคิดยังไงก็เรื่องของมึงด่ากูกูด่ากลับจบไม่จบด่าอีกซึ่งเรื่องนี้นะคะทำเอาสังคมตั้งคำถามหนักมากว่าคำขอโทษมันมาพร้อมกับคำขอขายของสำนึกจริงๆหรือว่าทำเพื่อให้ของหมดไปวันๆค่ะ